สวัสดีครับชาวเจาะลูกหนังครับวันนี้ก็มีทรรศนะฟุตบอลมาฝากกันเช่นเคยครับวันนี้เป็น 5 คู่ในพรีเมียร์ลีกนะครับประจำคืนวันที่ 26 กุมภาพันธ์นะครับเราก็มาเริ่มกันที่คู่แรกครับเบรนท์ฟอร์ดครับจะเปิดบ้านครับ Gtech Community Stadium พบกับเอเวอร์ตันคู่นี้เบรนท์ฟอร์ดชนะมา 2 เกมติดแล้วนะครับเป็นเกมเยือนครับชนะเวสต์แฮม 1-0 และก็เลสเตอร์ 4-0 ตามลำดับนะครับผลงานดีมากๆสำหรับเบรนท์ฟอร์ดแต่มาเจอเอเวอร์ตันในเกมนี้ครับซึ่ง 2 เกมหลังสุดก็ไม่แพ้ใครเหมือนกันครับบุกชนะคริสตัลพาเลซ 2-1 และล่าสุดเสมอแมนยูไนเต็ด 2-2 แบบว่าโดนตีเสมอแบบน่าเจ็บใจนะครับคู่นี้ถ้าดูสถิติ Head to Head ต้องบอกว่าเหลือเชื่อนะครับว่าเบรนท์ฟอร์ดนั้นค่อนข้างจะแพ้ทางเอเวอร์ตันนะครับและเกมนี้ก็เชื่อว่าเอเวอร์ตันก็ดีขึ้นกว่าในช่วงต้นฤดูกาลเป็นอย่างมากครับมาเจอเบรนท์ฟอร์ดเกมนี้ก็น่าจะสูสีครับเชื่อว่าเกมนี้น่าจะจบลงด้วยการเสมอกันครับ1-1 คู่ที่2ครับไปกันที่ซิตี้กราวด์นะครับนอตติงแฮมฟอเรสต์จะเปิดบ้านพบกับอาร์เซนอลครับคู่นี้เจอกันมาเมื่อช่วงต้นฤดูกาลนะครับเป็นอาร์เซนอลที่เปิดบ้านถล่มฟอเรสต์ไป 3-0 นะครับแต่เกมนี้ต้องบอกว่าทีมเจ้าถิ่นนั้นดูจะพร้อมกว่าเยอะนะครับแม้ว่าจะ2เกมหลังสุดจะแพ้มานะครับฟอเรสต์แพ้ฟูลแลม 2-1 แล้วก็แพ้นิวคาสเซิลเกมล่าสุด 4-3 ครับแต่ถือว่าเป็นเกมที่เล่นสนุกทั้ง 2 เกมส่วนอาร์เซนอลนั้นเกมล่าสุดเปิดบ้านแพ้เวสต์แฮมยูไนเต็ดคาบ้าน 0-1 ทำให้โอกาสที่จะลุ้นแชมป์กับลิเวอร์พูลนั้นก็ห่างไกลไปทุกทีนะครับก็ต้องยอมรับว่าปีนี้อาจจะดีที่สุดก็อาจจะได้แค่ตำแหน่งรองแชมป์ครับสำหรับอาร์เซนอลและก็ตามเกมนี้กลับมาเจอฟอเรสต์ครับก็ต้องสู้กันเต็มที่สักครั้งหนึ่งครับแต่ก็เชื่อว่าฟอเรสต์ที่เป็นเจ้าถิ่นนะครับแล้วก็ผู้เล่นนั้นค่อนข้างจะสมบูรณ์พร้อมมากกว่าอาร์เซนอลที่ปัญหายังอยู่ที่แนวรุกนะครับก็เชื่อว่าเกมนี้ฟอเรสต์ก็น่าจะเฉือนเอาชนะอาร์เซนอลได้ครับ2-1ครับคู่ต่อมาท็อตแนมฮอตสเปอร์จะเจอกับแมนซิตี้ครับคู่นี้เจอกันเมื่อไหร่ก็สนุกนะครับเมื่อช่วงต้นฤดูกาลนะเป็นสเปอร์ที่บุกไปถล่มซิตี้ถึงบ้านครับ 4-0 นะครับแต่เกมหลังๆเนี่ยช่วงหลังๆก็ถือว่าซิตี้ทำได้ดีกว่ามาโดยตลอดนะครับเกมนี้เรียกได้ว่าสเปอร์เกมก็น่าจะเป็นเกมที่เปิดเข้าหากันครับคู่นี้ก็น่าจะเป็นคู่ที่ทำประตูกันเยอะนะครับและเชื่อว่าผลออกมาเสมอกันก็น่าจะแฟร์ที่สุดสำหรับทั้งสองทีมครับก็คิดว่าน่าจะเสมอกัน 2-2 ครับคู่นี้ส่วนคู่ที่ 4 ครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับจะเปิดโอลด์แทรฟฟอร์ดพบกับอิปสวิชทาวน์นะครับคู่นี้แมนยูนั้นต้องการชัยชนะนะครับในการเจออิปสวิชต้องทำให้ได้ครับเคยเสมอกันมา 1-1 ที่ปอร์ตแมนโรดนะครับแต่ว่าเกมนี้ก็เป็นโอกาสของแมนยูไนเต็ดที่จะเรียกความมั่นใจคืนมาครับก็เชื่อว่าเจ้าถิ่นครับก็อาจจะลำบากหน่อยแต่น่าจะเฉือนเอาชนะอิปสวิชได้ครับ2-1 คู่สุดท้ายเป็นคู่เอกนะครับลิเวอร์พูลจะเปิดแอนฟิลด์ครับพบกับทางด้านนิวคาสเซิลยูไนเต็ดครับลิเวอร์พูลล่าสุดนั้นบุกชนะแมนซิตี้มา 2-0 โอกาสที่จะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ถือว่าสดใสมากๆนะครับน่าจะเกิน 90% ครับส่วนทางนิวคาสเซิลเองพวกเขาเปิดบ้านเอาชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์มาได้ 4-3 แบบสนุกครับเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาครับก็คู่นี้เจอกันเมื่อไหร่ก็เป็นเกมที่เปิดเกมรุกเข้าใส่กันอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วนะครับเสมอกันมาที่เซนต์เจมส์พาร์ค 3-3 ครับเมื่อช่วงครึ่งฤดูกาลแรกนะครับเกมนี้มาเจอที่แอนฟิลด์ก็เชื่อว่าลิเวอร์พูลครับที่พร้อมกว่าทั้งนักเตะและก็เสียงเชียร์ครับน่าจะเดินหน้าถล่มนิวคาสเซิลยูไนเต็ดได้3-1ครับก็นี่คือทรรศนะของฟุตบอลวันนี้ครับ